สวัสดีครับ อยู่กับร้าน Boar Bike ซื้อขายมอเตอร์ไซค์บ้านมือสองนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้า Honda CBR 150i นะฮะ เป็นระบบหัวฉีด คันนี้เป็นปี 2016 สีดำ สติกเกอร์ทอง ล้อทองจากโรงงานแท้ๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรอบรถกันก่อนเลย นี่นะฮะ สวยมากๆ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห สีนี่ยังเงาวับอยู่เลยนะฮะ แต่คันนี้นี่ผมอาจจะบอกตรงๆเลยว่าอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะฮะ ก็คือพวกรอยถลอกตามการใช้งานนั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะฮะ ก็จะมี บังโคลนหน้านะครับ จุดที่1นะครับ แล้วก็อาจจะมีโคมไฟหน้านิดนึงนะฮะ ก็ ไม่ได้เป็นผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ อันนี้ confirm จุดที่2นะครับ นี่ฮะ จะเป็นรอยตามแฟริงกรอบข้างหน้านิดนึง เพราะว่าอาจจะมีไปเฉี่ยวมาบ้าง หรือว่ามีคนมาโดนบ้างนิดนึงนะฮะ แต่บางส่วนนี่บอกเลยว่าเราเอาครีมซิลิโคนพวกนี้ขัดออกแน่นอนครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ขัดเลยนะ เอามาให้ชมกันสดๆเลยว่าเดิมๆนี่เป็นยังไงกันบ้าง โอเคนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น รอยแฟริงตรงนี้นิดนึงนะฮะ ต้องบอกว่าเนี่ยผมจับยังลื่นๆอยู่เลยนะ มันไม่ได้เข้าเนื้อลึกมากเลยนะฮะ มันแค่แบบบางๆผิวเผินนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ อันนี้ <laughs> ต้องบอกเลยว่า CBR 150i เนี่ยเป็นทุกคันอยู่แล้วตรงที่จับกันตก เพราะว่า เวลาเราใช้งานเนี่ย เวลามีคนซ้อนหรือว่าเวลาเราเอาเชือกรัด เพราะว่าเราจะบรรทุกของเนี่ย มันก็ต้องเสียดสีตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็เลยไม่ใช่เรื่องน่าซีเรียสอะไรเลยครับ โอเคนะครับ แต่ผมพามาดูสภาพยางคันนี้นี่ จุดเด่นเลยนะฮะยางได้ Pirelli Angel City ติดรถมาเลยนะครับ ติดรถนี่หมายถึงว่าเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าถ้าติดรถจากโรงงานจริงๆเนี่ยจะเป็น IRC แต่ว่าคันนี้อัปเกรดยางเป็น Pirelli Angel City นะฮะคู่หนึ่งก็ 3-4 พันไม่เห็นนะครับ ต้องบอกเลยว่าขับขี่ใช้งานดีมากๆ แล้วนี่ยิ่งเข้าใกล้หน้าฝนแล้วนะฮะถึงจะเป็นหน้าร้อนแต่ว่าช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะครับ ต้องบอกเลยว่าขี่ดีมากทั้งหน้าและก็หลังเลยนะฮะ โอเคนะครับ ดอกยางยังเต็มอยู่นะ ต้องบอกเลย คือคุณวิ่งได้อีกเป็นหมื่นโลอะแล้วรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะว่าการใช้งานนี่ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าใช้กันจนลืมเปลี่ยนนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวพามาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ คันนี้วิ่งมา 22,876 กิโลนะฮะ กับรถปี 2016 ผมถึงบอกเลยว่าคันนี้ใช้งานไม่ถือว่าเยอะนะ ก็มีใช้บ้างไม่ใช้บ้าง แต่คือไม่ได้ขี่ตลอดแน่ๆ เพราะว่าถ้าขี่ตลอดเนี่ยรถ 4-5 ปีเนี่ย ไมล์ต้องเยอะกว่านี้เยอะแล้วครับ ที่สำคัญเจ้าของมือเดียว ภาษีปี 64 นะฮะ เดือนตุลาก็คือภาษียังไม่ขาดนั่นเอง สบายใจได้ครับ ขี่ไปไหนไม่ต้องกลัวพี่จ่าโบกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะฮะ นี่ผมไม่ได้บิดช่วยเลยนะ คือติดง่ายมากคันนี้ เพราะว่ามันเป็นหัวฉีดแล้ว ไม่ว่าจะเครื่องเย็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามาเราก็สตาร์ทปกติได้เลยครับ นะฮะ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับ ไฟหน้าไฟหรี่ติดปกตินะครับ เครื่องเดินนิ่มมากๆ เพราะอย่างที่ผมบอก ผม confirm มากว่าคันนี้เครื่องแบบโห สดกว่านี้ก็คือมือหนึ่งแล้วอะ เครื่องแบบ ฟังเลยดีกว่าฮะ เงียบๆ ผมจะเบิ้ลให้ฟังนะ โอ้โห สุดยอดปะล่ะ เดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยวกันดีกว่าครับ ไฟเลี้ยวหลังนะครับ ข้างซ้ายติดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างขวากันบ้าง ติดปกตินะครับ โอเคครับ ขอดับเครื่องนะครับ เป็นไงกันบ้าง คันนี้นี่ โอ้โห ใครได้ไปนี่คุ้มมากๆนะฮะ ใช้งานกันยาวๆ เพราะว่าเครื่องบล็อกนี้นี่วิ่งกันเป็นแสนโลได้ โดยแบบ แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าคุณ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อะไรเงี้ย ปกติก็คือมันก็ใช้ได้ยาวๆนะฮะ เพราะว่าบล็อกนี้ทนมากๆ โอเค ผมพูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวผมขอเปิดราคาเลยดีกว่านะฮะ คันนี้ CBR 150i นะฮะ ปี 2016 พร้อมยาง Pirelli Angel City ด้วยนะฮะ คันนี้ผมเปิดราคาเพียง 31,900 บาทเท่านั้นนะฮะ ราคานี่ไม่ได้แพงไปกว่า รุ่นไม่ได้แพงไปกว่าคันอื่นเลยนะฮะ ที่สภาพปีเดียวกัน แต่ได้ยาง Pirelli Angel City นะฮะ คู่หนึ่งนี่อย่างที่บอก คุณลองไป search ราคาเลย โอ้โห ใช้งานได้ดีและใช้งานได้ยาวมาก คุ้มมากนะฮะคันนี้ ที่สำคัญถ้าคุณออกรถกับผมนะฮะ ผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วย โอ้โห ก็คือจ่ายเงินสดแล้วก็เติมน้ำมันขี่ยาวๆอย่างเดียวนะฮะ ไม่ต้องวิ่งเข้าศูนย์หรือว่าไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าเราทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ แล้วก็ช่อง YouTube กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ